ผู้เจริญต้องใฝ่รู้ใฝ่เรียน ศึกษาหาความรู้ เพิ่มพูนประสบการณ์อยู่เสมอ ผู้เจริญต้องยินดีในความสุจริต ในเหตุผลที่ถูกต้อง และในการทำความดี ผู้เจริญต้องรู้จักยอมรับ และยินดีในความดีและความสำเร็จของผู้อื่น ผู้เจริญต้องรู้จักปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะ และแบบแผนประเพณี พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ในงานพระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2551 โรงเรียนอ่างศิลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการอนุมัติจัดตั้งโรงเรียน เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 มีเนื้อที่ 42 ไร่ 1 งาน 6 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 12 หมู่บ้าน ที่ให้การสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างรอบด้าน มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ และการคิดวิเคราะห์ ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญของโรงเรียน รักเรียน รักงาน รักการกีฬา นำหน้าความประพฤติ มุ่งยึดคุณธรรม นำมาซึ่งอัตลักษณ์จิตอาสา ภายใต้การบริหารงานของนายไพรวรรณ แสนแดง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวศรีแพร เพชรยโส และนางกุลพรพัฒน์ บุญเลิศ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอ่างศิลาแบ่งการบริหารงานออกเป็น 5 กลุ่ม ดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานทั่วไป นางชุลีพร พิมพ์ทอง 2. กลุ่มบริหารงานงบประมาณ นายจิรวัฒน์ ดอกดวง 3. กลุ่มบริหารงานวิชาการ นายนพพรงามเถื่อน 4. กลุ่มบริหารงานบุคคล นางรัศมี ศรีวรม และ 5. กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นายสุรชาติ เยาวศรี โรงเรียนอ่างศิลาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 55 คน จำนวนนักเรียน 808 คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดแผนการจัดการเรียน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนสังคมศึกษา คณิตภาษา และแผนการเรียนทั่วไป สอนวิชาภาษาต่างประเทศสองภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ และภาษาญี่ปุ่น เปิดสอนรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนอ่างศิลามีการถ่ายทอดวัฒนธรรมองค์กรไปสู่การปฏิบัติ คือ รู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม ทำงานเป็นทีม มีการปรับเปลี่ยนแหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง และการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และก้าวไกลไปกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และการพัฒนาระบบงานให้ทันสมัย เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหาร่วมกัน มุ่งเน้นและให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมของบุคลากร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนกลยุทธ์ให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และต่อเนื่องในทุกด้าน มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู แหล่งเรียนรู้ และด้านอื่น ๆ มาเป็นลำดับ โดยใช้นวัตกรรมอ่างศิลาโมเดล ด้วยระบบการบริหารงานที่มีคุณภาพ ส่งผลให้ผู้เรียน ครู และโรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ผลงานโรงเรียน โล่รางวัลเป็นสถานที่จัดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 21 ปีที่ 39 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลงานผู้บริหาร ในปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลผู้บริหารที่มีผลงานดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 ปีการศึกษา 2563 รางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม โรงเรียนคุณธรรม ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผลงานครู ปีการศึกษา 2560 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครูผู้สอนนักเรียน กิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งไทย ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 67 ปีการศึกษา 2561 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครูผู้สอนนักเรียน กิจกรรมการแข่งขันภาพจิตรกรรมไทยศรีเอกรงค์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 68 รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขจากครุสภา รางวัลบุคลากรดีเด่น เนื่องในงานวันครูแห่งชาติ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 29 ผลงานนักเรียน ปีการศึกษา 2560 ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 67 รางวัลเหรียญทอง อันดับที่ 5 AMAT ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มหกรรมเกมกีฬาทางวิชาการระดับภาค ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 19 ปีการศึกษา 2561 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันภาพจิตรกรรมไทยศรีเอกรงค์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 68 รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขัน กิจกรรมส่งเสริมอัจฉริยภาพ AMAT และซูโดกุ จังหวัดอุบลราชธานี ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ 1 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันศรีเมือง AMAT และซูโดกุ 2018 ครั้งที่ 3 ปีการศึกษา 2562 เป็นตัวแทนเข้ารับการแข่งขัน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 จำนวน 23 รายการ ได้รางวัลระดับเหรียญทองจำนวน 12 รายการ ระดับเหรียญเงิน 6 รายการ และระดับเหรียญทองแดง 3 รายการ จากการจัดการศึกษาทำให้นักเรียนเกิดผลผลิต ในการเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาดังนี้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ ด้วยวัฒนธรรมขององค์กร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม ทำงานเป็นทีม ส่งผลให้บุคลากรทางการศึกษา มีสมรรถนะในการปฏิบัติงานอย่างสร้างสรรค์ และมีประสิทธิภาพ เน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ และร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน พัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล มีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี ยึดวิถีความพอเพียง โดยการบริหารจัดการด้วยระบบที่มีคุณภาพ และนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวแสดขาว